สูตรพักสายตาด้วยกฎ ยี่สิบ เพื่อสุขภาพของดวงตาที่ดี การพักผ่อนที่ดีที่สุดของดวงตาก็คือการพักสายตานะครับ วิธีผ่อนคลายดวงตาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือนั้นเรามีเทคนิคในการถนอมดวงตาที่ง่ายๆ เราจะเรียกกฎนี้ว่ากฎ ยี่สิบ หรือกฎ ยี่สิบ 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 นะครับ ซึ่งจะมีดังต่อไปนี้ อย่างแรกก็คือทุกๆ ยี่สิบ นาทีนั้นที่ใช้สายตาในการทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือการจ้องจอจอโทรศัพท์มือถือ เป็นการเพ่งระยะใกล้ให้หยุดพักสายตาทุก ยี่สิบ นาที แล้วก็พักสายตาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็โดยการมองสิ่งที่อยู่ห่างออกไป ยี่สิบ ฟุต ซึ่งกฎที่ว่านี้เป็นการผ่อนคลายความล้าของดวงตาจากการจ้องหน้าจอเป็นระยะเวลานานๆ การทำงานกับคอมพิวเตอร์เป็นระยะเวลานานๆ หรือว่ามากเกินไปนั้นก็อาจจะทำให้ดวงตากระพริบน้อยลงกว่าปกติ จนเกิดอาการตาแห้งและทำให้กล้ามเนื้อดวงตานั้นมีอาการเมื่อยล้า ซึ่งรวมไปถึงอาการปวดหัว ตาแดง เคืองตา ปวดหลัง และก็ปวดไหล่อีกด้วย ดังนั้นสำหรับผู้ที่ต้องใช้สายตากับคอมพิวเตอร์ หรือหน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นระยะเวลานานๆ จึงควรผ่อนคลายสายตาระหว่างวันนะครับ ด้วยสูตรพักสายตา ยี่สิบ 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 ทวนอีกครั้งก็คือโดยการพักสายตาทุก ยี่สิบ นาที เพื่อลดความเมื่อยล้าของดวงตา แล้วก็ผ่อนคลายดวงตา ยี่สิบ วินาที มองออกไปไกลๆ หรือมองพื้นที่สีเขียว ยี่สิบ ฟุต ก็จะเป็นการพักสายตาเพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีของคุณนั่นเอง ขอบคุณข้อมูลจากแว่นเมืองชลสาขารังสิตคลองสาม